ครับผมก็กลับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมสำหรับเช้าวันที่ สิบสอง นะครับ เดือนมีนาคมอ่าเมื่อวาน ฮานอยนะครับ ฮานอยเมื่อวานมีใครโชคดี เออ เจ็ดแปดนะครับเจ็ดแปดเมื่อวานวิ่งรูดนะครับประเดิมบอกแล้วว่าประเดิมเฉพาะกิจ มาทั้งเจ็ด มาทั้งแปด นะครับเฉพาะกิจมาทั้งเจ็ดมาทั้งแปด เฉพาะกิจออกอะไร ออกสองแปดหนึ่งนะครับ ออกไปที่ สองแปดหนึ่งกับล่าง <coughs> ล่างออกอะไรเก้าเจ็ด นะครับโอ้โหมาทั้ง แปด มาทั้งเจ็ดนะครับเฉพาะกิจประเดิมบอกแล้วเฉพาะกิจนี่ ค่อนข้างที่จะแม่นนะครับก็ ที่เข้าไปก็คือตัวนี้นะครับเฉพาะกิจเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดตัวกลับนะครับแล้วก็มา แปดหนึ่งเสียดายมากเลยนะครับนะ เมื่อวานนี่ เฉพาะกิจกับนอยรวม ก็ได้ตัวเดียวกันนะครับก็คือเจ็ดกับแปดนะเมื่อวาน ก็วิ่งกระจายนะครับเจ็ดกับแปดมานะครับ เสียดายจับสองแปดศูนย์ออกสองแปดหนึ่งนะครับโอ้โห สองแปดหนึ่งเกือบนะครับตรงๆเลยสามตัวนะ สามตัวเกือบแตกนะครับ อืม แต่สองตัวเข้าไปตัวนี้นะครับเจ็ดเก้านะผมให้เอาสองตัวมาเล่นฝั่งเฉพาะกิจเพราะว่าสองตัวผมไม่ได้เขียนให้เพราะมันได้ตัวเดียวกันนะ ได้ตัวเดียวกันก็มาที่เจ็ดเก้าประเดิม นะ แล้วก็มาอะไรอีก กาชาติไม่เข้านะครับมามาพิเศษนะครับพิเศษออก สี่ศูนย์แปดนะครับพิเศษ ออกแปดศูนย์ศูนย์แปดตัวนี้นะครับก็สามตัวอีกแล้วพลาดนะครับ สองแปดศูนย์ออกสี่ศูนย์แปดโอ้โห อ่านอกนั้นก็ไม่เข้าอ่าไม่มีแล้วนะครับเข้าไปสอง สองนอยนะครับก็คือเฉพาะกิจแล้วก็พิเศษนะครับ อ่ะโอเคสำหรับ เมื่อวานเนาะ มาดูกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้นอยรวมกับ เน้นเฉพาะกิจให้จะมาตัวไหนเพราะว่าตอนนี้คนเริ่มมาสนใจเฉพาะกิจเยอะแล้วนะครับเพราะว่ารอบแรกเลย <laughs> วิ่งรูดวันนี้นะครับ สูตรกำลังเดิน อ่ะ สูตรกำลังเดินดี สองตัวนี้จับ กับนอยอื่นนี่มาดีมากเลยรอบนี้นะครับอ่าก็ได้ไปที่ สามกับสี่นะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสามกับสี่สำหรับ ฮานอยนะครับ ฮานอยมัดรวมมัดรวมวันนี้นะครับก็ จับไปที่ สามหก สามเจ็ดนะครับ สี่หก สี่เจ็ด สามเก้าสามศูนย์แล้วก็ สี่เก้า สี่ศูนย์ นะครับ สามสี่ตัวมันเองด้วยนะ อ่าแล้วก็มี หกเจ็ดอีกตัวหนึ่งนะครับหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบตัว สิบตัวนี้น่าจะมานะครับ ส่วน ชุดกันนะครับผมมีชุดกันให้ก็คือ ชุดกัน มันมาบ่อยนะครับนะถ้าออกแล้วถ้าตัวไหนออกแล้วก็ตัดออกไปนะครับรอบไหนรอดูนะครับชุดกัน มีชุดกันให้ชุดหนึ่งก็สองชุดนะครับก็คือมันมาบ่อยมากเหลือเกิน กันก็คือ สามหนึ่ง กับสี่หนึ่งนะครับสามหนึ่ง กับสี่หนึ่งก็คือชุดกันนะ ชุดกันนี่อาจจะมาได้รอบพิเศษ ปกติ แล้วก็ วี ไอ พี นะครับนะสามหนึ่งสี่หนึ่งชอบเห็นบ่อยนะ เออก็ลองกันไว้นะครับสามหนึ่งกับสี่หนึ่ง นะถ้าชอบอีก อ่ะนี่คือนอยรวมอ่ะสามตัวล่ะ สามตัว สามเก้าสี่ กับ หนึ่งเก้าสามอ่ะให้สองชุดก็แล้วกันนะครับ สามเก้าสี่ กับหนึ่งเก้าสามชุดสามตัว ในชุดรวมส่วนเฉพาะกิจเด่นอะไรเฉพาะกิจวันนี้นะครับก็จะเด่นเหมือนกันนะครับ เด่นไปที่ สามสี่เหมือนกันนะครับเฉพาะกิจ นะเด่น ได้สามกับสี่เหมือนกันซื้ออะไรก็ได้ครับมีสามสี่เฉพาะกิจนะครับเมื่อวานเจ็ดกับแปดก็มาบนล่างเลย สามกับสี่ ตัวเจาะตัวเจาะก็น่าจะมาจาก <coughs> สูตรนี้เหมือนกันนะครับเฉพาะกิจเอาตัวนี้ไปเล่นเหมือนกันเลยนะครับสามหก สามเจ็ด สี่หก สี่เจ็ด สามเก้า สามศูนย์ สี่เก้า สี่ศูนย์ สามสี่ หกเจ็ดนะครับเฉพาะกิจผมลงไปแค่ลงสามตัวให้เหมือนเดิมนะครับส่วนสองตัวเอาตัวนี้มาเล่นนะครับนะ เหมือนเดิมนะครับเฉพาะกิจ ถ้าสามตัวก็คือ เฉพาะกิจนะถ้าสามตัวมานะผมชอบตัวนี้นะ ก็คือ สามเก้าสี่กับ หนึ่ง เก้า สามนะครับอาจจะมาให้เห็น เฉพาะกิจสามเก้าสี่หนึ่งเก้าสามนะครับเด่นสามสี่เหมือนกันให้เอาชุดนี้มาเล่นเฉพาะกิจนะครับ เป็นชุดเดียวกันนะครับเฉพาะกิจเด่นสามสี่ อ่าเด่นสามสี่ สามตัวก็คือเอาจากตัวนี้เลยนะครับมาเหมือนกัน ลงให้เหมือนเมื่อวานนะครับเมื่อวานก็อยู่นี่แล้วก็ชุดสองตัว ชุดสองตัวก็เอาจากชุดนี้ไปเล่นนะครับนะ เพราะว่ามันได้ชุดเดียวกันนะผมไม่แยกถ้าแยกเดี๋ยวมันจะเยอะไป นะครับแยกแล้วมันเยอะผมก็เลยจับทั้งเฉพาะกิจแล้วก็ นอยรวมให้เลยนะครับถ้าออกเฉพาะกิจแล้วก็ตัดออกเอาตัวอื่นไปเล่นรอบอื่นแทนที่เหลือนะครับ นะ เน้นไปเลยเฉพาะกิจพิเศษ กาชาดแล้วก็ ปกติสามรอบนี้ส่วนมาก วี ไอ พี นี่นานๆทีจะเข้านะครับ วี ไอ พี ช่วงนี้ไม่ค่อยเข้านะ นะอ่ะลองนำไปพิจารณาได้นะครับฮานอยวันนี้ขอให้แตกสามตัวนะครับ สามเก้าสี่ หนึ่งเก้าสามนะครับส่วนชุดสามตัว เอ่อสองตัวจับในนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับจับในนี้ <laughs> เดี๋ยวจะว่าว่าเอ้ยทำไมผมไม่ลงสองตัวให้ก็มันเด่น ตัวเดียวกันนะครับก็ผมเลือกจากเฉพาะกิจแล้วก็เอานอยอื่นมาเสริมนิดนึงเองส่วนมากผมจะเน้นชอบช่วงนี้ผมจะเน้นเฉพาะกิจบ่อยนะครับเพราะว่ามันจะแตกสามตัวบ่อย เอาวันนี้ก็จะแตกสามตัวเลยนะครับเฉพาะกิจ ส่วนตัวเน้นที่คิดว่าจะมาจริงๆนะก็จะมีเก้าสี่สี่เก้านะครับ สามเก้าเก้าสามนะครับ ระวังสามหนึ่งสี่หนึ่งด้วยนะครับเฉพาะกิจนะถ้าสาม ถ้าสามศูนย์สามเก้าอะไรไม่มาเนี่ยจะมาเป็นสามหนึ่งสี่หนึ่งคือมันชอบโผล่มาเพราะฉะนั้นผมจับหนึ่งเก้าสามไว้เลยคือระวังวันนี้อาจจะมีสามหนึ่งสี่หนึ่งด้วยโดยเฉพาะตัวสามหนึ่งตัวสำคัญนะสี่หนึ่งช่วงนี้ก็มาบ่อยนะครับ ตัวกันเนี่ยดีไม่ดีอาจจะมา มาเฉพาะกิจเลยนะครับนะลองลองกันไว้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะมาตามสูตรเลยก็จะเป็นสามเก้าสี่เก้าแล้วก็เอาหนึ่งหนึ่งนี่ผมไม่ค่อยทิ้งเท่าไหร่นะอาจจะเป็นหนึ่ง หนึ่งก็เลยจับไว้ในหนึ่งเก้าสามเพราะว่ามันมีรอบนั้นผมจับ เก้าสามศูนย์อะไรประมาณนี้ให้มันออกหนึ่งสามเก้าหนึ่งเก้าสาม นะครับ หรือไอ้สามเก้าหนึ่งเนี่ยเออเนี่ยมันออกบ่อย นะวันนี้ไม่ได้จับสามเก้าศูนย์จะบอกว่าสามเก้าศูนย์มานะ ลองเอาสามเก้าหนึ่งเมื่อวานก็จับสองแปดศูนย์ออกสองแปดหนึ่งเนี่ยศูนย์กับหนึ่งเนี่ยมัน ชอบแย่งกันมานะครับ ชอบแบบว่าเออไอตัวนี้มานี่มาวันนี้ขอ ขอเลือกไว้ที่หนึ่งเก้าสาม นะ ทุกวันก่อนก็ หนึ่งหนึ่งหกออกหก หกหนึ่งหนึ่งหกหกนะ เมื่อคืนเมื่อวานก็อีกอีกรอบหนึ่งสองวันซ้อนนะครับที่ผมพลาดแต้มเดียวตัวเดียวเนี่ย อ่ะวันนี้ ขอให้แตกนะครับขอให้เลือกถูกนะไม่สามเก้าสี่เก้าสามสี่อะไรก็จะเป็นหนึ่งเก้าสามไป คิดว่านะเฉพาะกิจ สามตัวเออสองตัวอยู่ในนี้นะครับสองตัว อีกตัวหนึ่งถ้าเน้นนะถ้าอีกสองตัวที่จะเน้นนะผมว่า ไม่สามหกก็สามเจ็ดมันน่าจะมีมานะครับ วันนี้วันอะไรวันอังคารนะครับ อาจจะเป็นสามหกสามเจ็ดอะไรประมาณนี้ นะครับ สามหกสามเจ็ดนะครับ มาบ่อยนะครับสามหกสามหกสี่เออสามหกสามเจ็ดสี่หกสี่เจ็ดอ่ะสี่เก้าสามเก้าสามหกสามเจ็ดอาจจะมีให้เห็น ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจเลยนะครับไม่แน่นะ สี่เก้าสามเก้าหรือไม่ก็สามเจ็ดสามหก สี่เจ็ดสี่หก นะ ศูนย์นี่มันบางทีก็มาบางทีก็ไม่มาบางทีสามศูนย์กลายเป็นสามหนึ่งเนี่ยสี่ศูนย์สี่หนึ่งเนี่ยมันชอบมาอย่างเงี้ยประจำผมเลยจับกันไว้เผื่อใครชอบนะครับนะก็จับไว้ให้หมด <laughs> เออแต่เฉพาะกิจเริ่มเลยนะครับเฉพาะกิจขอให้แตกสามตัวนะครับตัวนี้เลย ถ้าเฉพาะกิจ ถ้าให้ เดาจริงๆจะเป็นสามเก้าหรือไม่ก็สี่เก้าหรือไม่ก็สามหกสามเจ็ด นะครับผมเดาเฉพาะกิจไว้นะ ยกเว้นว่าจะออกสามหนึ่งกับสี่หนึ่งปุ๊บก็จะมีเก้ามาพ่วงด้วยนี่ขอให้แตกสามตัวไปเลยนะครับรอบนี้หนึ่งเก้าสามเฉพาะกิจ <laughs> โอเคนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังติดตามกันตลอดมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนจากช่องนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ